ก็มาต่อกันที่นินจานะครับคุณผู้ชมคลิปนี้มาดูรีวิวสกิลตั้งแต่คลาส1ถึงคลาสเพลิงพายุกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ขาดอีกคลาสเดียวนะครับคือคลาส4เขายังไม่มา ยังไม่มีมาให้ดูนะครับคุณผู้ชม มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเลยนะฮะสกิลไหนที่เราเห็นแล้วเราจะไปไวๆนะคุณผู้ชม นี่เป็นสกิล1ของ อาธรรมนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิสกิลคลาสแรกนะครับสกิลคลาสแรกเราไปไวๆเลยแล้วกันเนาะ เป็นกรงเล็บนะครับของกรงเล็บก่อนนะอันนี้เป็นสกิลที่2นะของคลาส1อันนี้เป็นสกิลที่3ของคลาส1นะครับ ไปต่ออันนี้เป็น ปลอกแขนนะครับปลอกแขน สกิลที่1นะฮะ อันนี้เป็นสกิลที่2นะฮะ พอเห็นภาพใหญ่ๆมันก็สวยนะคุณผู้ชม นี่สกิลที่4นะฮะ เอ้ยหรือว่า3 3อยู่3อยู่มี3สกิล ประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับก็เป็นสกิลไทเหอสกิลแรกของกรงเล็บนะครับ ยังไม่แบ่งแยกนะว่าเป็นธรรมะหรืออธรรมนะคุณผู้ชม ต่อไปนะ ก็จะมี2 step เนาะ จากที่มี step เดียวนะครับของ สกิล86ของ กรงเล็บนะครับ โอ้ สกิลเวล100ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยคุณผู้ชม เอาเรื่องถือว่าอันนี้น่าจะมีการ rework ป่ะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นสาวกนินจาใน PC นะอาจจะตอบ ได้ไม่เยอะนะครับ ว่าสกิลมันต่างกันไปเยอะไหมเนาะ แต่หลักๆแล้วก็คือสวยงามขึ้นนะ ดูเต็มเลยนะดูเต็ม ไปต่อนะฮะ อันนี้เป็นของ ไทเหอของปลอกแขนแล้วนะฮะ ต่อไปอุ้ยไปกลับเหมือนเดิมจริงด้วย ผมนึกว่าพอมา mobile แล้วมันจะไม่ไปกลับนะครับ โอ้ถ้าไปกลับแบบนี้ก็คือโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เฟี้ยวมากสกิลนี้ ใช้ยันลูกบวชได้เลยนะครับสกิลนี้ อันนี้เป็นไทเหอเวล100นะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจาก PC เนาะอันนี้ ก็สวยงามขึ้นอยู่นิดนึงแต่ใน PC เราอาจจะดูไม่ทันเนาะ ไปกันต่อครับผม อันนี้เป็นสกิลคลาส2แล้วนะฮะเป็นกรงเล็บธรรมะครับผม สกิลที่1ของคลาส2เนาะ ไปต่อฮะ อันนี้เป็นสกิล ที่2นะสกิลคลาส2ที่2นะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น skill ที่3ต่อไป skill ที่4นะฮะ พุ่งเหมือนเดิมนะฮะ ของฝ่ายธรรมะนะคุณผู้ชม อุ๊ยสังเกตว่ามันเป็น หลับตาแบบกระพริบอะในอนาคตจะมีไหมนะเท่อยู่นะ หลับตาแบบ ไม่รู้ว่าเป็นแว่นหรือเปล่านะครับรอซื้อเลยอย่างนี้รอซื้อนะฮะ ไปกันต่อ ยังอยู่ของฝ่ายธรรมะนะครับ คลาส2เป็นของปลอกแขนแทนนะอันนี้ ไปไวๆแล้วกันนะครับอันที่เราเห็นแล้วเนาะ ปกตินะอันนี้ เหมือนเดิมอู้ไกลอยู่นะพอเป็นภาพแบบนี้รู้สึกว่ามันไกลอยู่เนอะ ต่อไป เป็น กรงเล็บอาธรรมบ้างแล้วนะตอนนี้ ไปกันต่อไปกันต่อ skill นี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็แรงอยู่นะคุณผู้ชมเอามาใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าผมเล่นอยู่นะคุณผู้ชม ไอ้นี่ก็ดีเลยนะครับ skill หากิน stun มอนได้กว้างไกล นะครับยาวด้วยนะ เห็นแบบนี้เห็นแอนิเมชันมันแค่นี้แต่จริงๆ skill มันไกลอยู่นะคุณผู้ชม ไปกันต่อ ส่วน104เนี่ยทั้งธรรมะทั้งอาธรรมนี่ผมอยากให้มันปรับอีกนิดนึงเนาะผมรู้สึกว่ามัน5เป้าหมายแล้วอ่ะแต่ว่ามันดู ไม่สมเหตุสมผลกับ คุณสมบัติมันสักเท่าไหร่อ่ะแอนิเมชันมัน แปลกๆนะ <laughs> นะครับ อ่ะไปกันต่อนะฮะ เป็นปลอกแขนอาธรรม skill ที่2นะ skill ที่3อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ skill นี้ อ่ะ มาเขาให้104นะฮะ มาต่อไปนะครับ เป็น skill ของคลาสเพลิงแล้วแหละ โอ้ เอาเรื่องโคตรเท่143ของนินจาธรรมะ โหเท่อะเท่โคตรเท่เลยคุณผู้ชมโคตรเท่ เห็นแล้วแบบ เดี๋ยวรอดูอาธรรมก่อนแล้วกัน ธรรมะมันจะเป็นฝั่งเดียวเนาะอาธรรมจะเป็น2ฝั่งนะครับ skill 43ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดของ PC มันจะเป็นสีเขียวนะอาธรรม เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือชอบเลยเห็นแบบแล้วชอบเลยนะ ไปกันต่อ อ๋อจริงๆ skill นี้มันจะเป็น3 step นะครับฟึบฟึบฟึบไปข้างหน้าเนาะ ยืนที่เดียวแล้วก็ ตอก3ทีแทนนะ ก็ไม่แย่นะ ต้องมาดูว่าเป้าหมายจะเยอะไหมแต่ที่แน่ๆคือ3ฮิตนะครับ skill นี้แล้วดูน่าจะ อยู่area มันน่าจะเป็นทั้งหน้าทั้งหลังเลยปะ รอดูนะครับรอดูการใช้งานจริงนะคุณผู้ชม อุ้ยชอบอ่ะชอบว่ะชอบเลยว่ะคุณผู้ชม อันนี้ปกติอันนี้ไม่ค่อยจะแตกต่างจาก PC สักเท่าไหร่นะฮะ มา พร้อมจะดูอาธรรมหรือยังคุณผู้ชม3 2 1ผมชอบ ใน PC มากกว่าว่ะ PC มันเท่กว่านี้นะ หรือว่าอันนี้มันเป็นการแบบว่าขยาย skill ให้ดูใหญ่ขึ้นให้ชัดขึ้น มันเลยไม่ค่อยคมปะ ผมจำได้ว่าใน PC มันคมกว่านี้แล้วมันสวยกว่านี้นะ แต่ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ area ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ พื้นที่การใช้ skill ของมันนะครับ รัศมีของมันเนาะ แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานผมว่าอาธรรมน่าจะ work กว่านะ เพราะได้ทั้งสองฝั่งเนาะ ก็ต้องดูว่า map ไหนเป็นยังไงอีกทีนะครับ มา อันนี้ skill ปักฉลามปะ ปักฉลามครับ ไม่ค่อยต่างไม่ค่อยต่าง เหมือนเดิมอยู่นะอันนี้ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะแต่ว่าใหญ่ขึ้นเนาะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะฮะ อันนี้แทบจะเท่า104ของ อะไรนะ แทบจะเท่า104ของจอมยุทธเลยปะ ดาบอะ104ดาบอะครับ <laughs> ใหญ่เวอร์ ไปกันต่อ อาธรรมไม่ค่อยเปลี่ยนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะแต่แค่ skill ใหญ่ขึ้นเฉยๆเนาะ อาธรรมถือว่า แต่หลักๆถ้าพูดถึงการใช้งานนะผมว่ามัน ก็ work กว่าอยู่ดีนะคุณผู้ชม อาธรรมเหมือนจะ มีภาษีผมให้ภาษีมันมากกว่าของธรรมะแล้วกันนะครับ เนาะถ้าแบบการใช้งานจริงอ่ะ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมมองว่าการที่มี skill ที่มันสองฝั่งอย่างเงี้ย มันใช้ได้หลายเหตุการณ์กว่ามันไปได้ทุกที่อ่ะกับถ้าเป็นแค่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันอาจจะได้ ใช้ได้แบบ บางจุดเราต้องการแบบเคลียร์สองฝั่ง ก็อาธรรมอาจจะเก่งกว่าแต่ว่าถ้ามอนที่เลเวลสูงๆแล้วอ่ะ มอนเลเวลสูงๆแบบ170 180เลยอ่ะ ก็น่าจะแบบควรไม่ควรโดนลุมเนาะแต่อันนี้มันเป็น PC ไงคุณผู้ชมที่ผมมองว่า skill สองฝั่งอ่ะหรือว่า skill รอบตัวมันคุ้มค่ากว่าเพราะว่า bot มันยังโง่อยู่นะครับคุณผู้ชม บอกตามตรงว่า bot มันยัง AI มันยังโง่อยู่นะครับมันยังแบบว่า คือเอาหน้าไปจูบมอนอยู่อ่ะคือการเดินของมัน smooth นะครับผมชอบ การเดินการกระโดดแล้วกันเนาะมัน smooth หมดนะคุณผู้ชมเกมนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบในส่วนนั้นแต่ว่าการตั้งระยะการโจมตีอะผมว่ามันยังโง่อยู่ ทั้งรวมไปถึงอะไรนะ skill ระยะไกลแต่เดินหน้าไปจูบมอนแล้วใช้ skill อะไรอย่างนั้นน่ะเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับของนินจาประมาณนี้เนาะถ้าความเท่ผมให้ ยกให้ธรรมะนะยกให้ธรรมะนะครับแต่ถ้าเรื่องการใช้งานผมยังมองว่าอาธรรมยังดีกว่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ